สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ วันนี้ มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาหลวงพ่อครับผม นิมนต์หลวงพ่อเด้อมื้อนี้ อยู่เถียงบ่น้อ นี่ครับ บรรยากาศเถียงนาเพิ่น แต่ว่าลงมาแล้วบ่อยู่ครับผม เดี๋ยวตอนแลงพุ้นล่ะ คือเพิ่งใส่เพิ่นไปหาอยู่หากิน หาแนวกินแลงครับผม ครับ เดี๋ยว เสร็จละ บ่าวเดะเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเรียบแล้วบ่ นี่แหละครับ นี่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ไถ อันนี้ของพี่สาวบ่าวเดะเดะครับผม เฮาก็ไถกลบต่อเฟียงไว้ ปรับคันดินคันนา เตรียมดินไว้ครับผม รอเฮ็ดปีหน้า ปีต่อๆไป ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ เพิ่นมาบัดนี้เพิ่นเกี่ยวใกล้สิแล้วตัวครับนี่ สิแล้วตัวนี่ นี่ครับ เพิ่นกองข้าวไว้ กองละไว้ เฮาก็เก็บ เฮาก็โฮมลานตีเอาครับผม บรรยากาศค่ำๆยามแลง ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับ พ้อแหล่งหนูแล้วครับ อยู่ไฮ่นาบ่าวเดะเดะเด้นี่ ขวดใหม่ๆตัวนี้ นี่ครับ ขวดใหม่ๆเลย มีฮอยขวดพร้อม โอ้ย บ่ได้เตรียมบ่วงมาใส่ครับผม โอ้ บ่ หาปลาค่อนปลา
เดี๋ยวเนาะ ดึงเอา
โอ้
พวกกันที่พ่นกวางตัวล่านู่น พวกอีกตับนึง พวกกวางนี่อีก พวกเกี่ยวนั่นละเลี้ยวก็มีเนาะ พวกตีไปขายละหาถุงละ
<laughs> เอา ไว้ถ้ากินไว้ถ้าขายตัวเนาะ มันได้หลายก็เลย
เขาบอกว่าใช้ให้เป็นประโยชน์
นี่ครับ
ครับผม
โอ้ เพิ่นทั้งเกี่ยวทั้งเฮ็ดไปขายทั้งสีไปกิน
ครับผม เอาคู่อย่างคู่แนวครับ
เฮ้ย
มันพวกกองก็มีอันนั้น มันเป็นเต็นท์นี่โป่งลงๆเลยครับ นอนอยู่ผู้เดียวโยงครับ
โอ้ อันนี้เขาเรียกเต็นท์อ่ะ เพราะมันหมุนอันเนี้ยมันเต้น <laughs> ครับ เต็นท์เพิ่น เต้นจนหมุน
เขานอนโยกดูสัตว์ว่ามันว่าลำซิ่งเนาะ เต้น เต้น เต้น
โอ้ ของเงิน นิมนต์หลวงพ่อเพิ่นแล้วแล้ว
นี่
แล้วเช้า
เออ นี่คนเพิ่งรถเปียเปิดผุนนี่ 60 กว่าสอบตัว
โอ้ ครับนี่นะ
เออ สองแปลง เนี่ยแถวเดียวนี่
แน่นอน แน่นอนครับผม เอา
รถเกี่ยวนี่แฮงดีคักมั้ย
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันดู เกี่ยวจั่งใดเขา
โอ้ย เบิ่งเกี่ยวกับรถไฟเองถ้าเราได้อยู่เบิ่งส่งที่ดา เดี๋ยวมันย่างลงมาได้หรอยางนั่นดิโอ้มาเหรอ
เออ อ๋อ อยากเบิ่ง
ซอยตัวเหรียญลุ่มของหนูว่าซั่น
โอ้ เห็นขวยหนูอยู่นี่คันนี่ เออ นี่คันนี่
มีสองคันได้เหรอ คันนั้นก็มี
เออ แต่ว่าตีนเปียกอยู่
นั่นน่ะ ขวยหนึ่งอันอยู่ฟากเต็นท์หนูข่อยไปนั่น
อ๋อ
เออ ลุงพนายนอนฟังเสียงมันซุมื้อว่าซั่น เจ็บเข่ากัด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 เดี๋ยว
เอาละ เลี้ยงไว้ให้ละ เลี้ยงให้ซ้ำไง ซ้ำมันแผ่ครับผม แม่นเบิดเด้อครับ เพิ่นยังได้เกี่ยวแล้วอยู่ แต่ว่ามันลุยน้ำอ่ะ มันมี
มันล้มทั่วทีปทั่วแดน มันฟาดกันมาหนึ่ง
<laughs>
มันหนักห่วงมันเนาะ โอ้ เขาหมากดีของเขาเจ้า
ใครอยู่บ่หัวดี
แม่น
<laughs> หมากดี
หมากดีซื้อห้วย ข้าวมัดได้ถุงหนึ่งห้วย
โอ้
เอ้า โอ้ เสียอีก ไหวบ่ไง
อีหลี อีหลี
ทงเลยห้วย
บ่ มันห่างๆ มันเลยก่อใหญ่นะ แม่น มันเลยเป็นห่วงดีครับผม
อันนี้มันถี่โพดนี่ว่าที่นี่
โอ้
คือเขา นี่ครับ หมากกานี่ เบิ่งหมากของข่อยเนี่ย ล่มตูม
ได้การอยู่ ได้การ ได้การ นี่ครับ หลวงพ่อนิมนต์ข้าน้อยลงมาแล้ว มาเด้อ มาเด้อ นิมนต์ นิมนต์นะครับ นิมนต์แน่ <laughs> เออ นี่แหละครับ วิถีชาวนา ถือบักจก ถือแนวได้แนวหยังละละ โอ้ บอกเขาจะได้บอกเลยลูก บอกลูกบอกหลานนี่ล่ะ เกี่ยวข้าวเป็นจังซี่แหละครับผม ห้ามเกี่ยวนิ้วเด้อ
อันนี้ค่ะ
เอาแบบรายวันก็ดู เฮ็ดแบบรายวัน
รายวัน รายหยัง รายเกียด รายเดียด รายหยังก็ เออ โอ้ย บ่ได้เกี่ยวมานำนี่ โอ้ย
เกี่ยวดอก แล้วผู้เฒ่าตาบ่ดี
บ่เนาะ บริษัทว่ามันเกี่ยว เกี่ยวอยู่แล้วมันสิว่าไปรักมันเพชรกันจังได๋นี่มาน่ะ นี่เย้นกเขาได้สามตัวอยู่
โอ้ ใครอยู่ มันเป็นนก มันไม่ใช่นกเรา
เออ นกเขามันต้องแลดู มันต้องดูว่าเป็นนกเขา นกเราบ่มีดอก
เอา เบิ่งนิ้วมือน่ะ ครบอยู่บ่ล่ะ ครับ มา
มันก็แสดงว่ามันด้วนเนาะ
โอ้ เออ นี่ขวยหนึ่งอยู่นี่ นี่เด้ นี่อยู่คันนี่ คู่นี่ล่ะ ขวดใหม่ๆ เลย
ขวยเด้นั่น นี่ขวยหนึ่งอยู่นี่ นี่มันแล่นอยู่นี่ซุมื้อนี่
เอา
นี่มันแล่นทางนี่
เอาน้ำดื่มมาให้ มาฝากพร้อมนี่
โอ้ ตายังครับ
ตายังไง
มันก็มันสิว่าเอานิ้วข่อยออกว่ะ หนวดเขาช่วงนี้รกรุงรังบ่ทันละพอ
เดี๋ยวเกี่ยวนี่
หนาวปลาไหลบ่นี่
บ่เกี่ยวนะ เกี่ยวหนวดนะ
โอ้ย บ่ คือบ่เครื่องสัญญาซะ อันนี้ของมันนมอยู่ แต่พอมันแล่นนำขอบของมันคือแปลนแท้พี่ มันแล่นฮอดทางไงพี่เด้
ปลากระบี้วะ ว้าย ซื้อเถอะ
ปลาลงมาจากพุ่นแล้วปล่อยลงมานี่
นี่แหละ อยากรู้ว่าปลาค่อนมันเป็นตัวยังไงเนี่ย
ปลาค่อนตัว น้อยตัวใหญ่
ปลาค่อนน่ะ เขาเรียกปลาค่อน มันเหมือนไดโนเสาร์หรือว่าเหมือนอะไรอ่ะ อยากรู้
ปลาค่อน ปลาค่อน
ปลาค่อนมันเป็นตัวยังไงเนี่ย อยากรู้จริงๆอะ
มาหาเนี่ยของปลาเลย
โอ้ แม่นอีหลีครับผม
พุ่นมันเข้าไปพุ่น
แม่น มันเข้าเป็น
หัวอยู่หม่องนี้
มันเป็นฮู
ช่วงมันฝน
อะไรบ่
ช่วงมันเดือน 5 เนาะ ค่อยเอา
หรือบอกมันหมูนั่น ฮูมันอยู่หั่นบ่
นี่ฮูปลาห้วย
ฮูปลาไหลไหม
ปลาค่อ
ปลาค่อนนึงว่าห้วย
ปลาช่อน ปลาช่อน
มันลี้เข้าไปในหั่นเลยบ่
โอ้ย เขานี่ฮูมันเฮามาเอาอยู่บางคนนั่น ปลาดุกไข่อยู่นี่ เฮางมหมดเลย
นี่ครับ ปลาค่อน เอ้า
เออ ปลาค่อน
ปลาค่อนมันจะคล้ายๆ ปลาเข็ง คล้ายๆ ปลาค่อนี่แหละครับผม
ปลาค่อน
คล้ายๆ ปลาซิว ปลาขี้เดิดนี่แหละ ปลาค่อนเขาเรียก เอาครับผม น้ำดื่ม
ปลาค่อน ปลาค่อนมัน อันนี้เห็นก็ปลาอยู่ก็เลยหัวโตคือปลาค่อ
เออ
แต่ว่าหัวแหลม ปลาอีจน ปลาอีจนนะ โอ้ย ปลาอีจนมันมีตัวนี้สนุก
นี่แหละครับ
บ้านปลาเปียกวะ
เออ
เป็นปลาอีจน ตัวใหญ่เห็นปลาค่อเลยโตมัน ปลาค่อนี่ล่ะ บ้านเฮานี่ตอนหัวมันแหลม เอิ้น
น้ำมันจะโบก เขาเรียกปลาค่อนน่ะ
ปลาค่อน โอ้ย ปลาค่อนกับปลาช่อนนี่บ่คือกัน ปลาค่อนช่อน ช่อน ปลาช่อนก็มีอยู่ แต่ปลาค่อน <laughs> ปลาค่อน
ครับ พอดีเกี่ยวครับผม ใกล้ค่ำ แดดมันร้อน
โอ้ย เกี่ยวแดดไม่ได้หรอก มันเผาะแล้ว
บ่แล้วมัน
บ่ เดี๋ยวนี้มันซุ่มอยู่
ร้อน เผาะคันเกี่ยวซ้ำนี่พอดี
บ่ มัน เดี๋ยวอันนั้นมันน่าจะดำ เกี่ยวตากแดดน่ะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
โอ้ย
กลัวหน้าลำ
บ่แม่นซั่นดอก มันเป็นข้าวทิพย์ซื่อๆ ว่าดึงแฮงๆ หน่อย มันขูลงเด้อ ปีหน้าบ่เกิด
เกี่ยวได้แต่งเอา
ว่าจ้างเพิ่นนะ
แต่งได้ขางัวขาหยังอยู่บ่ แต่งคือยังเมียอยู่บ่
แต่งเกี่ยว แต่งเมียบ่มีดอก เมียนี่บ่มี
นี่ครับ วิถีชาวนาโดยแท้ครับผม
มันเป็นจังซั่นดอก อีสานบ้านนามาฮอดเขาก็นา
แต่ เมนูข้าวแลงผมเตรียมมาให้แล้วครับ เตรียมมาแล้ว เตรียมมาแต่บ้านเด้อ
เออ จังซั่นดอก
สิมาก้อยตับหวาน
โอ้ย โม่เป็นแซ่บ
ลาบแซ่บๆ ชั่ว
โอ้ย นี่เดี๋ยวมันคักหลาย สวรรค์บ้านนาเลยเว้ย เขามันบอกเกี่ยวตะกี้ก็บ่ว่าพอเกี่ยวมันว่า เกี่ยวแม่เกี่ยว เกี่ยวแม่
ซ้ำนี่ล่ะ มันสุกเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เกี่ยวหญ้าพุ่นในบักลัก เออ พุ่น โอ้ย บักกัน ยังก็ได้ บักกัน บักกัน เอ้ย บักนั้นก็ลืมซื้อข้าวสองสอบนั่น
เออ
โอ้ย ขอก็ขอตัว ซื้อก็ซื้อแล้ว ว่าซั่นน่ะ
ยายมันฮอดยายเด้อ ว่าซั่น
มันฮอดยายคือมันฮอดบักไหนแล้ว กระต่ายมันไปเล่นหญ้าอยู่ เกี่ยวข้าวมื้อนึงมันว่ามันหยัง โอ้ย กระต่ายมันบ่กินนะ
โอ้ย
กระต่ายติดซิ่งตัว
เกี่ยวว่ามียังว่าห้อยข่อยว่านข่อยเอามานำอยู่
เด้เจ้า
บ่แล้วว่าสิ ว่าซั่นเดี๋ยวบ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมอันหยังก็
เอ้า หักคอเอาเลย
หักคอเอา
นี่ นี่ หักคอ คอ คอ นี่หักเขาคือข่อยนี่ หักเปาะเลยดอกคอนี่ นี่ หักคอมันได้นี่ คอมันนี่
ไปสิโซ่
เออ โซ่เบิ่งจอทั่ว เบิ่งไปเลย โซ่ไปโซ่มา โอ้ย
โซ่นิ้วมือซะดอก
โอ้ ปลาก็มีได้อล่ะ
โอ้ย ให้มัน
ข่อยเห็นเขา
ให้มันกินตอนหน้าแล้งดีกว่า
โอ้ย
ค่อยๆ กิน
ค่อยกินไปค่อยกินหลายเสียเดียวบ่ได้มันบ่ได้กินหลายมันมีบ่มีเบิดเลี้ยงกบเด้อบัดนี้ บ่เลี้ยงกบก็เลี้ยงหนู
โอ้ยนี่เพิ่นเลี้ยงแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดโครงการเลี้ยงหนูด้วย
เลี้ยงหนูเอ
โอ้ยเราบ่ได้กอง้เขาใส่นั่งถึงเสียงยิงเอาเฮ้ยทุกคน
ย อย่าไปเว้าอย่าไปเว้ามีแต่หนูสิงดอก
นี่แหละครับเดี๋ยว สิว่า วันเพิ่นมาเลี้ยงหนูไว้นะเพิ่นว่าพอดีเพิ่นเฮ็ดปลาเขาเลี้ยงสัตว์สรรพสิ่งทุกอย่างครับผมเลี้ยงปลาพร้อมเนี่ยปลาก็มีปูก็มีหอยก็มี
กำลังแต่งกำลังแต่งกำลังแต่งให้มันโก้ดู พืชพันธุ์อาหารอยู่ที่กิน
โอ้ยผมลืมเอา บักข้าวมาให้เดี๋ยวมึงมาเพิ่นละวะ
มาโลดเนี่ยเว้ยมาปลูกไว้เนี่ยเว้ยบ่ได้กินหน่วยมันกินยอดมันก็แซ่บตัว
เออ
กินแล้วมันหกของเนี่ยกินบ่เป็นหยัง นี่เอายันจะหกหญ้า หกนาก็ใครอยู่กันหกบ่มีได้กินหก น้ำมีลาดบ่เอาปักมือปักปีก
โอ้ยเขาอยู่หน้าผมตากไว้มีแต่เขา มีแต่ หนูก็นั่นต้นเนี้ยเขาเอิ้นนี่
ไปสโหนน้อยเย็นงาม
โอ้ยแล้ว มีแต่หมากอันนี้ละเต็มเขาหนึ่ง
คอยติดตามโอ้ยเบิ่งมึงยังข่อยเกี่ยวเป็นอาทิตย์นั่น
อายุหัน หันไม้ยาลาบนี่นักคักนั่น
นั่นเกี่ยวเป็นอาทิตย์เห็นบ่นั่นเจ้ามาเบิ่งซิข่อยเหยียบหนูไล่หนูกินใส่งอกกอดกอดกอดเลย มันหนาคักหลายมันงามคักหลายเนี่ย วันเจียวเขาอ้อมผู้เดียวเนาะ กัดเฉย
โอ้
มันไปคือตุนนี่
เนี่ยที่ป้านี่
พูนพูนพูนเสียง
โอ้เทิงผมอ่ะ
ไอ้เสียงเอ้ยลองมึงจ้ะ
ห้องอากาศอยู่หัน ที่มองแอร์ใส่ไหม
มันกัดหญ้าเลยกัดกินเฉย
เออ
เจอไว้
นี่กูมองอะไรเดี๋ยวนี้
ฮะ
หนูหวานไปซะสิ
ว่ามันบ่ไปจะทีมึงไงคน
ย้ำขึ้นคนขวนมันย้ำเว้นได้ออกหากิน
อืม
บ่เลี้ยวมันนั่นบักลายเฮือนนี่บ่โอ้ยบักคามเกี่ยวของใส่กูนะ ใส่บ่วงย่างไปมาซ้ำกันมือมัดเขาเนาะ
อืม
โอ้ปลาคอใหญ่ก็สิมีตัวนี่เบิ่งดีๆมันก็สิมีอยู่ตัวนี่นอนอูอยู่นี่เดี๋ยวตัวนี่ปลาคอใหญ่
นี่นั่นแล้ว แล้วปลาคอดมันคล้ายๆปลาขอปลาเข็งครับผม
เออปลาอีจนเขาอะปลาอีจน
โอ้ม ที่เฝ้าเกี่ยวบ่เดิมสิเกิดห่วงไหมเหรอตัวนี้
โอ้ยบอกมันเอาตัวสองพร้อมเมื่อ
ว้ายกอกสองเลยนั่น
กอกสอง
เย็น
นี่สองกอกคนเด้ออันไหนทับมัน
โอ้ยครับนี่ครับนี่เข่าต่อสองผมเด้มันมีแต่อ้อยเด้
เอ้ยบอกว่าเขาตัวสองนี่ตัวสองได้นี่
นั่น
ขนาดนี่ตัวสองนี่
นั่นมันจะได้อีกเด้นี่
นี่อย่างนี้ตัวสองนี่ตัวสามก็ได้นี่เอาเส้นแม่เส้นลูกผูกพันมันเลยเอาเส้นเดียวกินได้3 ปีคุณ
มันมีแต่อ้อยเด้อครับเด้อเข่าต่อสองต่อสามครับนี่
กินได้ 3ปี มีอยู่อีสานมี อยู่บ้านหนองกุงใหญ่ อยู่บ้านหนองกุงใหญ่หนองคิมหมู่สอง นี่หอดตัวสองตัวสามเขาก็ดีพันดีเด้อมาเอา
มาเอาครับผม
แม่นนะครับมันเกิดเองมันล่มทับม่านครับมันได้ปรุงใหม่
เออ เขาทิพย์อันนี้เขาทิพย์
มาเอาครับผมพันลำบาวเละๆ
มันอยากให้กิน
เออเขาทิพย์อันนี้เขาทิพย์ว่าได้ปลูกก็ได้เกิดอยากให้กิน
ครับผม จะได้กินดิ
แม่เขาสกเพิ่นเกิดขึ้นมาให้กินเพิ่นว่ามันนกจีวินแล้วบ่ได้กินเขาเนาะ
โอ้ยชัวเจ็ดชัวเฮ็ดสิซ้ำใดติ
โอ้ยกันเฮ็ดนี่คักเด่นอย่าไปหินกัดเนี่ย ยุงกัด
โอ้ยเดี๋ยวละเพิ่นเฮ็ดแบบเกษตรพออยู่พอกิน
เออมันสิลุย มันสิลุยบ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
อยู่ซื่อๆไหม
เดินไปเดินมารับ5,000ซื่อๆบอกว่าตัดแน่หญ้าอัดแน่คันแท้ซั่น
อืม
ก็ค่อยนะห้างเที่ยก็อัดอยู่อย่าปวดมัน
มัน
งัวควายเขาก็มาล่ามไม่กินเดี๋ยวก่อนงัวก็เริ่มแล้วงัวพญามักมันกินเดี๋ยวก่อนเขาเหี้ยเพิ่น
อืม
เขาทิพเพิ่น ลงมาแบบนั้นสร้างโพดบัดที่นี่กล้วยมาทำดิ โอ้ยหามึง
งามคักกว่าเก่า
ยังแพ้เลยเฮ้ย กล้วยกินงัวกินแพ้ดิ
เฮ้ย
มันเป็นธรรมชาติของเขา ของพืชซุมื้อนี้
สร้างมานำกันเนาะ
เขามาคู่กันเนี่ย แต่ว่าก็บ่แม่นสิไปชะละใจดอก แต่ว่ามันก็คู่กันนะ มีกันมีกลางเว็นก็มีกลางคืนพร้อมเนาะ มีอีเกิ่งก็มีตะเว็นจังซั่นนะ คือบุญบาปมี
เขาวันฝนบ่ตกเด้
ก็บ่ตกละ
นกเป็ดจิกด่างหมู่บักใหญ่นี่ว่ามันลูกบอลเนาะ มันเจด่างขาดเบิด
โอ้
โอ้ย สองคืนน่ะ
30 พุ้น ห้างเทียบเป็นร้อยพุ้น
มันหลายเนาะ
หมู่
นี่มันก็ลงมันหน้าพยาบาลนั่น
30 ว่าสิย้ายไปใส่หม่องของเก่าอยู่ มันบ่มีผู้ย้ายซอย
หลาย
ลักด่างมันปุ่มลงเลยห้วย
ว้าย บ่ว่าปุ่มลงเลยแล้ว
ว้าย มันมาเป็นหมู่เนาะ แสดงว่า
โอ้ย เบิ่งว่าซะหมายองบางเป็นดี บึ้มเข้าไปนี่ โอ้ย ทุกคนสิว่าเส้นขาดไปหมดเลย ตายสิเนาะ มันขึ้นไปดัก พอดีนกเขามาให้ นกเขามาพอดีสามตัวว่านกเป็ด นกเป็ดบินสูงก็มันสามคืนเด้ สองคืนน่ะ
โอ้ย มันมาเล่นข่อย
บินตกมา เขาปอมแปมกันเนาะ ด่างอันของบาดที่นี่ ทำนี่มันในกลางเนี่ยอยู่ผู้เดียว
เออ แม่นอีหลี มันของ
โอ้ย มันของ
เหนียวเนาะ ครับ
หัวหน้าเอกเอ้ยว่าจับมันขวดมันนี่ข้าวเดียว ออกมานี่ยังทุบไปแล้วนะ โอ้ย จะแม่นคนเอาใจยากเนาะ สนุกนี่ มันลำบากเนาะ สิมันสิได้กินคนนี่ดอก โอ้ย มันสิได้กิน
ดังไฟขึ้นลุกกองใหญ่ๆ ที่ถิ่มเขาใส่
มื้อเช้านี่ลกคนเลย มื้อเช้านี่
เออ
ท่าด่างเลย
ลกคนมันแก้วไว้ มันมัดคักอะไรแม่
โอ้
โอ้ย มามึงสิดอก นี่ที่อะไรเหรอ แต่ก่อนมันก็ใครอยู่ ลกคนได้แล้ว ก็ต้องเฝ้านั่นขี้เขานี่ แต่เจ้าของมันมีสมาธินะ เพราะว่ามันบ่เคยยังคิดนะ มันก็จริงเร่งของไว้นะ ตามภาษาของด่างมันห่าง 9 เซน
ครับ ฝากติดตามทางเพจน้ำพร้อมครับผม
มัน 9 เซนมันก็เลยเพจเดียวเด้
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมครับผม
ธรรมดา ธรรมดา
นี่ล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งแนวอยู่แนวกินตอนต่อไปครับผม
รถสีเขาห้างอะไรครับ อันเขาว่าให้เอาค้อนตีเอาว่าซั่น
เออ ก็ตามมันละ
โอ้ย ตีรถเดี๋ยวนี้ค้อนตีเอาให้ดีแล้ว
เอากับ
เขาเจ้าเบิดงบแล้ว เขาเจ้าเท่าว่าหลาก็งูแล้ว
อ๋อ เนี่ยขับจะใส่ว่าบ่มื้ออื่นแม่นเด้ ของเขา
รถคันใดสันมาสีให้
ไงไหว
สองนี่แหละจ้ะ
บ่
ของเขาอีนั่งนะ
อ๋อ โอเค โอเค
พนักงานเดียวเบิ่งอัน
หมู่บ้านเดียวกันคือเก่า
บ้านเดียวกันนี่แหละ
ที่แรกกันยกสู้ผู้เดียวไอ้กับหัวหน้าตายเป็นผู้โยนให้ข่อยรับแบบ เพื่อนเลี้ยงตัวแล้วเนาะ บ่มีคนเนาะ
โอ้ย เฮาก็ค่าเฮ็ดอยู่
เอ้ย ครับ
คนนกคนเดียวเฮาก็ได้
ตามขั้นตอนละ ตามลงมาตรงเขา พวกเพิ่งโยนเข้าไปแล้วมาตรงเขาตัว
บ่ตรงปล่อยถิ่มเลยไว้หั่นละ
บ่
ให้เอาว่าซั่น
โอ้ ได้การนี่แหละครับ วิถีชาวนา เอา
ชาวนาเนี่ย
เขามันอยากยุ่งยากหน่อยครับ
โอ้ย
ข้าวกันเนาะ บ่ได้กวาดดอก บ่ได้กวาดดอก ข้าว ข้าว บ่ได้กวาด บ่ได้ซ่อม หอบก็บ่ได้หอบ
เห็นอัน
ของมันอ้อยใส่แล้วจ่อยเฉยบ่เกิด ของมันอ้อย ของมันไก่ เขามันนี่
ละ
บักเสียงมัน โอ้ มันเอาไว้นี่บ่วะ
เกี่ยวเขาก็ได้หนูบัดทีนี้
โอ้ย
เห็นแต่รถ ใส่รถเกี่ยวได้หนู
มีตับด้วย
อันนี้หมายองให้ครับผม
เอาแต่วังใดเนี่ยนี่
แม่น
ข่อยเกี่ยวข่อยบ่เห็นเนาะ
นี่ช่องกันเพิ่นเอา
แน่นอน แน่นอน ผมเห็นแต่รถเกี่ยวครับผมได้หนู เอ้ย คนเกี่ยวก็ได้หนูคือกันนะ เอ้า
แต่ว่ามันเอาวางไว้หั่นเนี่ย
คุณผู้เลี้ยงพวกนี่หา
อยากเพิ่น ผมได้หมูมาอยู่ แต่ว่าเพิ่น หนูไปให้พี่เพิ่นเฮ็ดกินโลด เพิ่นว่าอยู่ทางเพิ่นเฮาแต่มาแต่กรุงเทพฯครับผม เฮาหากินได้เรื่อย
ๆ แล้วเราก็ง่วง
ก็รอเบิ่งมันโป่งยอดโป่งหยังพุ้นแหล้ว แล้ว ครับ นี่แหละครับ ค่ำแล้ว เออ
ค่ำแล้ว น้องแก้วจะเข้าบ้าน
ไปครับ ไปเถียงบัดทีนี้ บรรยากาศที่เถียง
มันอยากธรรมชาติ
ครับ ค่ำแล้ว เช้า พอมืดแล้วครับผม ครับ เดี๋ยว เถียงไปทากันบัดทีนี้ ดังไฟไว้ตัวอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ นี่แหละครับ วิถีชาวนาเนาะ นี่แหละ
ชาวนา มันชาวอย่างนี้ มันชาวสวนชาวนา ทั้งสวนทั้งนาเนี่ยเหมือนกัน นี่คือเหมือนมันเฮ็ดอย่างน้อยนึงเลยก็
นี่ครับ อ้อยต้นเข่าต่อสองครับผม นี่สิได้เกี่ยวอยู่เด้นี่
ดูสิ ข้อต่อสอง
ป๊าด นะครับ
เออ มันงามแต่เลย
โอ้ย บ่ต้องเอางัวมาล่ามซะนะ ว่าจะเกี่ยวอีกรอบสองครับผม ได้อีกเด้ สองสามถุงอยู่เด้นี่
มันก็มีอยู่แล้วนะ ไฟลงมาสมัย
แม่นครับ นี่น้ำอยู่คลอง คลองปานามา
เออ นี่มันเจียงได้อีก มีไว้ใส่กินที่ว่า
คลองไปนามา บ่แม่นปานามาครับผม
เป็นไปได้เด้
โอ้ย มึงเนี่ยเขียวลุ่มครับ แม่นเบิดเลยครับ เขียวๆ นี่ครับ คลองเพิ่นตันน้ำมาเรียบร้อย น้ำเต็มคลองพร้อม มาบัดนี้ต้นกล้วยใหญ่แล้วครับ
เอ้ย ลองเบิ่งนั่นเดี๋ยวมันคือมีปลาหยาคาเด้อ อย่าดิ
เปลี่ยน
มีแต่ของกินของใช้
อันนี้เพิ่นเฮ็ด
น้ำก็มีผักบุ้ง
ของบ่าวเดเพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรเพิ่นดอกนี่ ปลูก
ลองเบิ่งนั่นน่ะนี่
ว่าแต่เฮ็ดปุ๋ยปีหน้า ข้าวสิงามครับผม
โอ้ย มันก็หมักในโตมันนี่แหละ หมักในโตของมัน
เอ้ย ครับ
มันก็บ่ได้ทานเอาหัวน้ำมันดิ
ผักบุ้งผักหยังงาม โอ้ย เพิ่นสุอย่างต้นกล้วย โอ้ย นี่ครับ เป็นตาอยู่แท้
เออ มันของนี่เกิดเองเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาต้นมะพร้าวมาให้เพิ่นปลูกอยู่ครับ
นี่เฮ็ดเป็นแปลง นี่มันปลูกนี่ครับ นี่ นี่มันปลูกฝั่งนี้มัน
โอ้ ตันน้ำเฮ็ด
โอ้ย บ่ธรรมดาเลย
เขาเป็นคู่
ไหลกูออกตัวแล้วนี่ไหม
ว้า เฮ็ด
บ่ได้เสียค่าดู
ระบบหมุนเวียนเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาพร้าวไว้เพิ่นปลูกอยู่ โอ้ ได้การ ได้การ ได้การเลยเด้ครับ
แบบธรรมชาติ ใส่ธรรมชาติ บ่ต้องเปลืองฟืนเปลืองไฟเลยเนาะ ใส่ได้เรา แล้วก็มันยังเป็นป่าเลี้ยงย่านแต่มันบ่สมบูรณ์เด้ เป็นมันคุ้น
ครับ เอาไปเบิ่งวิถียาวๆ ไปเลยครับผม เดี๋ยวดังไฟจูไฟฟืนไว้
โอ้ย เฮ็ดเด้อ เอ้ย ไฟกันเดาบักคุ้งชึเลย ย่างก็ย่าง ก้อยก็ก้อยโลด เฮ็ดจังได๋ก็ได้ เพราะว่ามันนกเป็ดนี่ลงเล็กน้อยก็ลงเนาะ ปลาก็หลาย น้องปลา มันคือสิหัวบุ่มๆ กัน ดังทางในบ่ คือดังทางนอกก็ดังในเนาะ มันเบียดเบียนกัน มือก็ว่าอีที่สิตายจะแปะ
ไฮ่อยู่นาก็ต้อง เฮาก็ดังฟืนควันไงง่องเนาะ บัดนี้ดิ
ธรรมชาตินี่ ควัน เอาธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำเร็จธรรมชาติ ธรรมชาติเอาวิทยาการนี่นะ นี่ของธรรมชาติของมัน ใส่เฮาใส่เป็นดีเบิด ดวงตาเว้นธรรมก็มืดมัวตัวไกลเพิ่นว่า โอ้ย มันเป็นจังได๋เดี๋ยวคือเป็นจังได๋ เปรียบสิบัวเหมือนอยู่ในตมในน้ำในคนน่ะ คนผู้ดีผู้ชั่วผู้ดีผู้งาม เว้าจังได๋ก็บ่ติดตามดอก กันผู้อยู่ใต้บึง ใจมันถึงบอกได้ก็ตาเดียวมันเมาอยู่ เขาบุญตังของเขา เฮาบ่ต้องเดือดร้อนดอก บอกแล้วก็บ่เซาก็ไม่หลุยเด้อ คาถาไม่หลุย แต่ว่าผู้ที่ครองตนของตนในพ้นทุกข์มันสิเฮ็ดบ่ บ่เฮ็ดก็แล้วไป ใส่แรงเฮาเป็นเพียรที่ดีเด้อ คันมีแฮงดีก็พอเป็นเพียรที่ยาก ลำบากก็สู้ได้ คันแฮงดี ร่างกายแข็งแรงแดงดีเลย เพียรแท้ก็คือกำลัง ว่าเด้เนาะล่ะ โอ้ย ใส่ไปใส่ก็ได้ ตัวคันมันกำลังดี มันก็แนวเจ็บๆ แดดๆ แดดๆ ว้าย มันบ่แม่นแนวเด้ บ่ดี สังขารก็บ่ดี บ่เที่ยง บ่เที่ยงบ่ธรรมแล้ว อาศัยนำกัน อาศัยเพียรในบ้าน ขานอยู่คือกัน ใส่ก็ได้ โอ้ สำคัญอยู่กินขี้ได้นี่แหละ ขอให้ได้ขี้กินได้เหมือน ทำไก่แค่น้อยเสียคอยกินแล้ว
ได้ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวแลงกันก่อนครับผม
มีเบิดแบบมีสุข
สวัสดีครับ
ทุกข์ได้ มีเบิดเนาะ มีบ่เบิด มีหลายแฮงได้กินหลาย มีเบิดแม่นว่า มี